มาให้น้องมิมี่ทาง
สวัสดีค่ะพี่ เอฟ ซี ทั้งฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวแล้วก็ต่างประเทศด้วยนะคะ
วันนี้นะ
วันนี้นะคะทุกคนเราก็ได้มานั่ง เล่นนะคะแล้วก็ได้มา จะมาสัมภาษณ์น้องมิมี่นะคะ เจอกันหลายรอบแล้วแต่ว่าไม่ได้สัมภาษณ์นะคะวันนี้เราจะมาสัมภาษณ์น้องมิมี่ว่ามีที่ไปที่มาอย่างไงอยู่ประเทศไทยกี่ปีนะคะทุกคนแล้วก็ มีอะไรจูงใจ
เป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งน้อง
จึงทำจึงคิดอยากมาทำ YouTube นะคะทุกคนโอเคเราไปพบกันเลยค่ะ
เราไปขอบกัน
สบายดี น้องมิมี่
สบายดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี สาวขวัญนะคะ
วันนี้ เป็นมายังไงถึงได้มาเจอกัน
พ่อเราทำ YouTube ด้วยกันก็เลยได้เจอกันได้รู้จักกันนะคะทุกคน
เราได้รู้จักกันเพราะอะไรเพราะ YouTube ใช่ไหม
เพราะ YouTube ค่ะ
โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวน้องขวัญจะถามน้องมิมี่นะคะ น้องขวัญจะถามน้องมิมี่
ถามอะไรจ๊ะ
น้องมิมี่ มีอะไรจูงใจให้น้องมิมี่อ่า อยากมาทำ YouTube
อยากทำ YouTube ใช่ไหม
ใช่
ก็อยากมีรายได้เพิ่มเพราะว่าเงินเดือนเราก็ไม่พอใช้นะคะทุกคน เราก็มีรายจ่ายเยอะ
อ๋อ
เดือนหนึ่งก็มีรายจ่ายส่งให้พ่อแม่ด้วยเราก็เหลือไว้ใช้จ่าย
เดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ
ก็ไม่พอ
แล้วแล้วน้องมิมี่ทำงานอะไรอ่ะ
งานบ้านจ้า
งานบ้าน เออเดี๋ยวเขาบอกเราเนาะ บอกไทยเดี๋ยวเป็น เอฟ ซี ที่ว่าลืมชาติ
ว่าจะได้ก็ได้
น้องน้องมิมี่เห็นงานอยู่กรุงเทพจะปีละ
ก็บ่ตังไว้
อย่างเขาจำไป
ความ ถึงไหนละ
ถึงไหนแล้วเราพูดถึงไหนแล้วเนี่ยเราบอกน้องมิมี่มาทำงานอยู่เมืองไทยได้กี่ปีทำงานอะไร
ประมาณสิบปีสิบเอ็ดปีค่ะทุกคนทำงานบ้านค่ะ
โอ้สิบเอ็ดปีนะทุกคน
ก็ไปไปมามานะคะปีสองปีก็กลับที เราก็ไม่ได้อยู่จนตั้งแต่ ตั้งแต่แรกจนจนถึงทุกวันนี้ ก็ไปไปมามานะคะ เสียวเหรอเพราะว่าน้องมิมี่ตั้งตั้งตั้ง
อ่า
กล้องไว้ที่ อะไรนะระเบียงตามที่คนนั่งเยอะๆทุกคน กลัวมีพี่ๆบางคนเขาเดินมาจากวิ่งทำไง
เดือนเท่าไหร่จะบอกได้ไหม
ได้เงินเดือนหมื่น เอ้า
อะไรเนี่ย
หมื่นหนึ่งพันค่ะ
อ๋อหมื่นหนึ่งพัน
ก็เลยแบบ
อยู่กับเขากินกับเขาใช่ไหม
เออ เออ อ่า
เขาใช่ไหม
อืมจ่ายค่าไฟเองเพราะว่าเราอยู่แยก
อ๋อ
จ่ายแค่ค่าไฟทุกคนแต่ว่ากับข้าวเรากินกินอยู่กับเจ้านาย
อ๋อ แล้วน้องมิมี่ คิดอยากจะกลับบ้านไหม
ก็อยากกลับนะคะแต่ว่า ต้องเก็บเงินก่อนเพราะว่าน้องมี่กลับไปแล้วปีที่แล้วนี้
อ๋อ
เราต้องกลับถ้ากลับมันก็ต้องใช้จ่ายเยอะ
แล้วทำ YouTube มากี่เดือนแล้ว
จำไม่ได้แล้วน่าจะประมาณสี่ห้าเดือนแล้วนะทุกคนแต่ว่ายังไม่ได้เงินเดือนนะ เพราะน้องมี่อ่ะไม่ค่อยสบายแล้วก็ไม่ค่อยได้ออกมาถ่ายคลิปไม่มีเวลาด้วยก็พอพอรู้จักกับ น้องขวัญสาวขวัญแล้วก็มีเพื่อนด้วยแล้วก็ ก็เลยออกมาทุกคนบางบางอาทิตย์ก็ไม่ว่างก็ไม่ได้ออกมาถ้าอาทิตย์ไหนว่างเลิกเร็วเราก็ออกมาถ่ายเพื่ออยากมีรายได้เพิ่ม อยากมีรายได้เสริม
อยากมีรายได้เสริมขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
แบ่งเบาไปด้วยเนาะเงินเดือนเราก็มันไม่พอใช้จ่าย พอรายจ่ายเราก็เยอะ ต้องส่งทางบ้านให้พ่อแม่ด้วยช่วงนี้ก็เกี่ยวข้าวด้วยเราก็ต้องจ้างคนเกี่ยวข้าวด้วย
อะไรเฮารู้จักกันในเดือนเลยเนาะ จำได้บ่
จำบ่ได้ประมาณสามเดือนก็สองเดือนแล้วสามเดือน
ตั้งแต่เดือนแรก
เดือนแรกข่อยบ่จือแล้วเจ้าเฮ็ดยูทูบมาได้จักเดือนแล้ว
พอเฮ็ด YouTube มาได้สองเดือนเดือนที่สาม
สองเดือนน่ะก็ประมาณสามเดือนสองสามเดือนแล้วทุกคนเฮาก็รู้จักกันเนาะรู้จักกันก็เพราะ YouTube เนาะค่ะทุกคน บ้านก็บ่ได้ไกลกันเนาะ
ก็ แม่น
บ้านกับประมาณสามสี่ สี่บ้านก็ฮอดแม่นบ่
แม่น
บ้าน แต่ว่ายังบ่เคยไปจักเทื่อดอกบ้านสาวขวัญ
เฮาบ่จักสิเว้าหยังเนาะ
เราก็ยังไม่เคยได้ไป ก็มาพูดคุยอันพูดกันพูดคุยกันที่ว่าเรื่องราวที่เฮารู้จักกันเป็นไปมาจากใดอย่างใดรู้จักกันอย่างใดเห็นกันได้มาทำ
ก็รู้จักกันตลอด
YouTube ด้วยกัน
แม่น
ไป
ก็ก็มีเพียงเท่านี้เนาะทุกคน ก็เฮาก็สิได้จบคลิปลงก่อนเนาะก็มันเสียงมันดังแน่แล้วก็มันบ่สะดวกแน่เนาะ
อยู่ทางอยู่แคมถนนเนาะ
มันอยู่แคมถนนแม่ โอเคเนาะทุกคนฝากเข้าไปกดติดตามน้องมิมี่ในเด้อจ้าแล้วก็อย่าลืมนะคะทุกคน อย่าเลื่อนผ่านโฆษณาน้องขวัญนะ ช่วยสนับสนุนน้องขวัญด้วย
ตอนนี้ ตอนนี้กี่โมงแล้ว ตอนนี้สามทุ่มสิบแปดนาทีแล้วทุกคนกว่าจะได้คลิปกว่าจะได้ เงินแต่ละบาทเนี่ยโอ้ลำบากมากทุกคน
ถ้าไม่มีพี่พี่เอฟซีคนไทยนะก็คืออดเลย
ข้าวก็หิว
ไม่ได้เลยนะคะทุกคน โอเคเดี๋ยวคลิปนี้น้องขวัญก็จะจบเพียงเท่านี้นะคะ
ฝากติดตามช่องน้องมิมี่สาวลาวด้วยนะคะ เอฟ ซี สาวขวัญ ขออนุญาตมันบ่ได้